I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะทุกคนมาอัปเดตสวนผักน้อยๆนะคะ ในกรุงเวียนนาของเรานะคะ มาค่ะเรามาดูสวนผักกันนะคะ
ค่ะ ดอกกุหลาบของเรานะคะ วันก่อนก็ยังเป็นดอกตูมอยู่นะคะ ทุกคนวันนี้ก็บานสะพรั่งแล้วค่ะ ดอกก็กำลังจะร่วงด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตกเป็นอาทิตย์เลยล่ะค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นดอกทุกกิ่งทุกก้านเลยนะคะ สีชมพูค่ะ ต้นนี้สีชมพูนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็เป็นสีขาวค่ะ ทุกคนสีขาว ไม่หอมนะคะ พันธุ์นี้ไม่หอมนะ แล้วก็มีสีแดงค่ะ ทุกคนสีแดงปลูกไว้ให้คุณแม่นะคะ ท่านชอบกุหลาบแดงมากเลยค่ะ งามมากเลยค่ะช่วงนี้ ดอกบานบานค่ะ แล้วก็ใน ในแปลงของเรานะคะก็มีกุนช่ายนะคะที่ปะปนไปกับหญ้าแล้วก็สลัดค่ะหญ้าขึ้นเยอะมากเลยค่ะทุกคนขึ้นเยอะมาก ถอนไม่ทันค่ะยิ่งช่วงฝนตกนะคะ แล้วก็เป็นผักกาดของเรานะคะที่ปะปนไปกับหญ้าเนาะแต่พี่ผักเขาก็งามพอได้กินอยู่นะคะ ในมุ้งก็มีผักชีค่ะ ผักชีแล้วก็ผักสลัด เหมือนกันค่ะหญ้าขึ้นเยอะมาก ไม่ว่าจะนอกมุ้งหรือว่าในมุ้งนะคะ ต้นมะเขือเปราะของเราค่ะโตขึ้นนิดหน่อยนะคะ ส่วนแปลงต่อไปก็คือแตงกวาของเราค่ะ วันก่อนพี่เขายังเล็กอยู่วันนี้เขาโตขึ้นหน่อยแล้วนะคะ พี่แตงกวาของเรานะคะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงหนึ่งก็เป็นกุ้ยช่ายค่ะ ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายเนาะ แล้วก็เป็นชนิดหลอกของบ้านนี้ที่ไม่ทราบว่าภาษาไทยก็เรียกว่าต้นอะไรนะคะ จะมีกลิ่นหอมกับกลิ่นกลิ่นกระเทียมนะคะ ปนกันเนาะ แล้วก็พี่ย่าด้วยค่ะ พี่ย่าเขาก็ปะปนกันอยู่ทุกทุกแปลงเลยนะคะ ผักบุ้งของเราค่ะทุกคน ผักบุ้งของเราไม่ค่อยงามเลยค่ะ ไม่ค่อยงามเลยนะคะ รู้สึกว่าพี่เขาจะผอมๆ หรือว่าพี่เขาจะแก่แดดไปแล้วเขาไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ค่อยงามเลยค่ะพี่ผักบุ้งเนาะ ค่ะ แปลงต่อไปของเรานะคะก็จะเป็นแปลงของผักกาดเหมือนกันค่ะ ผักกาดกวางตุ้งนี่เองนะคะวันก่อนพี่ก็ยังเล็กๆอยู่วันนี้พี่ก็แก่เป็นดอกหมดแล้วนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้กำลังหวานหวานมากเลยค่ะทุกคนหวานค่ะ ทานได้ถึงโคนพี่เขาเลยล่ะค่ะ พี่เขาหวานเพราะว่าปลูกแบบไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ งามมากเลยค่ะ แปลงนี้ก็เป็นสลัดนะคะ สลัดเนาะ ที่ปะปนไปกับพี่ย่าเหมือนเหมือนกับทุกแปลงละค่ะ ฝนตกได้น้ำดี พี่ย่าของเราก็ขึ้นงามเลยล่ะค่ะ แปลงนี้ก็เป็น radish นะคะ ทุกคน radish นะกำลังงามเลยล่ะค่ะ กินได้แล้วค่ะ มีรสชาติเผ็ดๆหน่อยๆนะคะ พี่พริกของเราค่ะทุกคนพี่พริก พี่ย่านี่ใจร้ายมาแย่งพี่พริกของเราอยู่นะคะ พี่พริกจะโตทันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ อีกแปลงหนึ่งก็คือกระชายค่ะทุกคนหัวกระชายนี้นะคะเอามาจากเมืองไทยเลยล่ะค่ะ เอามาลงดินนะคะ แล้วก็พี่ก็ขึ้นให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กินหัวหรือเปล่านะคะ
ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะพาพี่ๆน้องๆค่ะทุกคนมาอัปเดตสวนผักกันนะคะ สวนผักน้อยๆในต่างแดนของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพรักกันให้มากๆ สวัสดีค่ะ